สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งยา การบริหารยาความเสี่ยงสูง จัดทำโดย นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
การบริหารยาความเสี่ยงสูง High Alert Drugs หนึ่ง เป็นยาที่ก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงแก่ผู้ป่วย ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้และความเสี่ยงในการเกิดความผิดพลาด ในกระบวนการรักษาความปลอดภัยในการใช้ยากับผู้ป่วย และลดการเกิดอุบัติการณ์ความคลาดเคลื่อนด้านยาขั้นตอนในการสั่งใช้ยาการจ่ายยาการบริหารยา และจำเป็นเป็นยาที่ก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงแก่ผู้ป่วย ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้เพื่อความปลอดภัยในการใช้ยาที่มีความเสี่ยงสูงกับผู้ป่วย และลดการเกิดอุบัติการณ์ความคลาดเคลื่อนด้านยาการจ่ายยาการบริหารยาและจำเป็นต้องเฝ้าระวังการใช้ยาอย่างเป็นพิเศษ สอง ยาที่มีความเสี่ยงสูงเป็นยาที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเนื่องจากมีดัชนีการรักษาแคบ Narrow Therapeutic Range หรือมีฤทธิ์ที่เป็นอันตรายหากมีการเกิดอุบัติการณ์ความคลาดเคลื่อน จากยาที่เกิดขึ้นอาจก่อให้เกิดอันตรายที่รุนแรงแก่ผู้ป่วย ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้ดังนั้นจำเป็นต้องเฝ้าระวัง การใช้ยาอย่างเป็นพิเศษ การบริหาร
ยา สิบสอง ตัว หนึ่ง Adrenaline epinephrine สอง Dopamine สาม Norepinephrine levoff สี่ Amiodarone ห้า Nicardipine หก Morphine Mo เจ็ด Fentanyl แปด Pethidine เก้า Insulin หนึ่ง Potassium chloride K C L สิบเอ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ Magnesium sulfate
อะดรีนาลีน เอพิเนฟริน กลไกการออกฤทธิ์ เป็น adrenergic agonist ออกฤทธิ์โดยตรงที่อัลฟาและเบต้า adrenergic receptor ส่งผลให้หลอดเลือดแดงหดตัวเพิ่มความต้านทานของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายช่วยเพิ่ม บี พี กระตุ้นหัวใจให้บีบตัวแรงขึ้นช่วยขยายกล้ามเนื้อเรียบของหลอดลมขยายหลอดเลือดที่กล้ามเนื้อลาย ข้อบ่งใช้ ช็อก Cardiac arrest Asthma attack Anaphylactic Reaction อาการข้างเคียง คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร วิงเวียน หน้ามืดกระสับกระส่าย Chest pain เหงื่อออก ใจสั่น เกณฑ์การรายงานแพทย์ Tachycardia Palpitation Hypertension เพราะการเกิด Ventricular Fibrillation Pulmonary edema จากความดันโลหิตสูงอาจถึงแก่ชีวิตได้ อะดรีนาลีน เอพิเนฟริน กลไกการออกฤทธิ์ เป็น adrenergic agonist ออกฤทธิ์โดยตรงที่อัลฟาและเบต้า adrenergic receptor ส่งผลให้หลอดเลือดแดงหดตัวเพิ่มความต้านทานของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายช่วยเพิ่ม บี พี กระตุ้นหัวใจให้บีบตัวแรงขึ้นช่วยขยายกล้ามเนื้อเรียบของหลอดลมขยายหลอดเลือดที่กล้ามเนื้อลาย ข้อบ่งใช้ Shock Cardiac arrest Asthma attack Anaphylactic Reaction อาการข้างเคียง คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร วิงเวียน หน้ามืดกระสับกระส่าย Chest pain เหงื่อออก ใจสั่น เกณฑ์การรายงานแพทย์ Tachycardia Hypertension Hypertension เพราะการเกิด Ventricular Fibrillation Pulmonary edema จากความดันโล
โดพามีน กลไกการออกฤทธิ์ โดพามีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างนอร์เอพิเนฟรินและเอพิเนฟรินจึงออกฤทธิ์ได้ทั้งต่อ dopaminergic D receptor และ adrenergic receptor ข้อบ่งใช้ เพิ่ม cardiac output เพิ่มความดันโลหิต เพิ่ม renal blood flow อาการข้างเคียง หัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตสูงปลายมือปลายเท้าเขียวออกซิเจนในเลือดลดลง เกณฑ์การรายงานแพทย์ อาการปลายมือและเท้าเขียวหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตสูง โดพามีน กลไกการออกฤทธิ์ โดพามีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างนอร์เอพิเนฟรินและเอพิเนฟรินจึงออกฤทธิ์ได้ทั้งต่อ dopaminergic D receptor และ adrenergic receptor ข้อบ่งใช้ เพิ่ม cardiac output เพิ่มความดันโลหิต เพิ่ม renal blood flow อาการข้างเคียง หัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตสูงปลายมือปลายเท้าเขียวออกซิเจนในเลือดลดลง เกณฑ์การรายงานแพทย์ อาการปลายมือและเท้าเขียวหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตสูง โดพามีน กลไกการออกฤทธิ์ โดพามีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างนอร์เอพิเนฟรินและเอพิเนฟรินจึงออกฤทธิ์ได้ทั้งต่อ dopaminergic D receptor และ adrenergic receptor นอร์เอพิเนฟรินหรือ Levophed กลไกการออกฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดหดตัว vasopressor โดยกระตุ้นอัลฟาหนึ่ง and อัลฟาสอง adrenergic receptors ทำให้เพิ่มความดันโลหิตโดยมีผลเพิ่ม heart rate ไม่มาก ข้อบ่งใช้ รักษาภาวะช็อกในกรณีที่ให้สารน้ำทดแทนเพียงพอแล้วอาการไม่ดีขึ้น severe hypertension อาการข้างเคียง ปวดศีรษะหัวใจเต้นเร็วคลื่นไส้อาเจียนและปัสสาวะบ่อย เกณฑ์การรายงานแพทย์ Blood pressure หนึ่งร้อยหกสิบ เก้าสิบ มิลลิเมตร เอช จี หรือ Heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอ็ม ของ Extravasation และ Vasoconstriction บริเวณที่ให้ยาจะมีลักษณะซีดขาวและเย็น Norepinephrine หรือ Levophed กลไกการออกฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดหดตัว Vasopressor โดยกระตุ้นอัลฟาหนึ่ง and อัลฟาสอง adrenergic receptors ทำให้เพิ่มความดันโลหิตโดยมีผลเพิ่ม heart rate ไม่มาก ข้อบ่งใช้ รักษาภาวะช็อกในกรณีที่ให้สารน้ำทดแทนเพียงพอแล้วอาการไม่ดีขึ้น Severe Hypertension อาการข้างเคียง ปวดศีรษะหัวใจเต้นเร็วคลื่นไส้อาเจียนและปัสสาวะบ่อย เกณฑ์การรายงานแพทย์ Blood pressure หนึ่งร้อยหกสิบ เก้าสิบ มิลลิเมตร เอช จี หรือ Heart rate หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอ็ม ของ Extravasation และ Vasoconstriction บริเวณที่ให้ยาจะมีลักษณะซีดขาวและเย็น Norepinephrine หรือ Levophed กลไกการออกฤทธิ์ Amiodarone กลไกการออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์กับเนื้อเยื่อยับยั้งการกระตุ้นหัวใจและชะลอการนำกระแสประสาทช่วยให้จังหวะการเต้นของหัวใจเป็นปกติ ข้อบ่งใช้ Atrial fibrillation with rapid ventricular response เอ เอฟ with อาร์ วี อาร์ อาการข้างเคียง Sinus bradycardia เกณฑ์การรายงานแพทย์ Blood pressure เก้าสิบ หกสิบ มิลลิเมตร เอช จี Heart rate หกสิบ บี พี เอ็ม อี เค จี show วี ที วี เอฟ Heart Block
Nicardipine กลไกการออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์โดยลดประจุไฟฟ้าแคลเซียมที่ถูกนำเข้าในกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งอยู่ที่ผนังเซลล์ของหลอดเลือดแดง ส่งผลให้หลอดเลือดขยายตัวและเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เป็นผลให้ความดันโลหิตกลับมาเป็นปกติ ลดอาการเจ็บหน้าอกจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ข้อบ่งใช้ Hypertension Postoperative hypertension Chronic stable angina อาการข้างเคียง ใจสั่น ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน Phlebitis เกณฑ์การรายงานแพทย์ Heart rate sixty B P M Blood pressure ninety sixty millimeters H G Morphine Mo กลไกการออกฤทธิ์ จับกับ mu kappa delta receptor ซึ่งเป็น opioid receptor ในสมอง ส่งผลต่อการยับยั้งกระบวนการเกิดความเจ็บปวด ข้อบ่งใช้ บรรเทาอาการปวดแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง หลังผ่าตัดหรือจากโรคมะเร็ง และ myocardial infarction รักษาภาวะ acute pulmonary edema ที่สัมพันธ์กับ left ventricular failure อาการข้างเคียง ท้องผูก มึนงง ระงับประสาท คลื่นไส้ต่ออาเจียน ซึม และเคลิ้มฝัน ถ้า overdose จะมีอาการซึมปลุกไม่ตื่น หายใจช้า หัวใจหยุดเต้น เกณฑ์การรายงานแพทย์ Respiratory rate สิบ บี พี เอ็ม หายใจลำบาก Heart rate sixty B P M Blood pressure ninety sixty millimeters Hg Miosis รูม่านตาเล็กกว่า สอง มิลลิเมตร Fentanyl กลไกการออกฤทธิ์ หนึ่ง กลไกการออกฤทธิ์ Fentanyl เป็น opioid analgesic ที่ออกฤทธิ์แรงกว่ามอร์ฟีนประมาณ ห้า
เฟนทานิล ข้อบ่งใช้ หนึ่ง บรรเทาอาการปวดรุนแรงเช่นปวดจากมะเร็งปวดหลังการผ่าตัดปวดจากอุบัติเหตุรุนแรง สอง ใช้เป็นยากดระบบประสาทใน ไอ ซี ยู หรือระหว่างการผ่าตัด สาม ใช้ในผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อลดอาการไม่สบาย สี่ ใช้เป็นยาผสานในการผ่าตัดใหญ่ อาการข้างเคียง หนึ่ง กดการหายใจอันตรายที่สุดอาจทำให้หยุดหายใจได้หากให้ขนาดสูงเกินไป สอง ความดันโลหิตต่ำอาจทำให้เวียนศีรษะหรือหมดสติ สาม คลื่นไส้อาเจียนพบบ่อยโดยเฉพาะในช่วงแรกของการให้ยาอาการคันเกิดจากการกระตุ้นตัวรับโอปิออยด์ท้องผูกพบได้บ่อยเนื่องจากโอปิออยด์ลดการเคลื่อนไหวของลำไส้อาการง่วงนอนและเวียนศีรษะภาวะติดยาหากใช้ระยะยาว เกณฑ์การรายงานแพทย์ อาร์ สิบ บี พี เอ็ม หายใจลำบาก เอช อาร์ หกสิบ บี พี เอ็ม บี พี เก้าสิบ หกสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี ไมโอซิส รูม่านตาเล็กกว่า สอง มิลลิเมตร Sedative Score สอง ดีน เพติดีน กลไกการออกฤทธิ์ จับกับ mu kappa delta receptor ซึ่งเป็น opioid receptor ในสมอง ส่งผลต่อการยับยั้งกระบวนการเกิดความเจ็บปวด ข้อบ่งใช้ Pain moderate to severe อาการข้างเคียง หายใจลำบาก กดการหายใจ หัวใจเต้นช้าหรือเร็วกว่าปกติ ความดันโลหิตต่ำ คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก ปากแห้ง ใจสั่น มึนงง สับสน คัน ผื่นขึ้น เกณฑ์การรายงานแพทย์ อาร์ สิบ บี พี เอ็ม หายใจลำบาก เอช อาร์ หกสิบ บี พี เอ็ม บี พี เก้าสิบ หกสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี ไมโอซิส รูม่านตาเล็กกว่า สอง มิลลิเมตร Sedative Score สอง ดีน เพติดีน กลไกการออกฤทธิ์ จับกับ mu kappa delta receptor ซึ่งเป็น opioid receptor ในสมอง ส่งผลต่อการยับยั้งกระบวนการเกิดความเจ็บปวด ข้อบ่งใช้ Pain moderate to severe อาการข้างเคียง หายใจลำบาก กดการหายใจ
หัวใจเต้นช้าหรือเร็วกว่าปกติ ความดันโลหิตต่ำ คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก ปากแห้ง ใจสั่น มึนงง สับสน คัน ผื่นขึ้น เกณฑ์การรายงานแพทย์ อาร์ สิบ บี พี เอ็ม หายใจลำบาก เอช อาร์ หกสิบ บี พี เอ็ม บี พี เซลิน กลไกการออกฤทธิ์ หนึ่ง กระตุ้นการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ อินซูลินจับกับตัวรับ insulin receptor บนผิวเซลล์ทำให้เกิดสัญญาณภายในเซลล์ ส่งผลให้โปรตีน GLUT สี่เคลื่อนที่ไปยังเยื่อหุ้มเซลล์และเปิดช่องทางให้นำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ กลูโคสที่เข้าสู่เซลล์จะถูกใช้เป็นพลังงานหรือเก็บสะสมเป็นไกลโคเจน ไกลโคเจน ในตับ และกล้ามเนื้อ สอง ลดการสร้างกลูโคสจากตับ gluconeogenesis ตับสามารถสร้างกลูโคสขึ้นมาใหม่จากการย่อยสลายโปรตีนหรือไขมันได้ อินซูลินยับยั้งกระบวนการนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง สาม ส่งเสริมการสะสมไขมันและโปรตีน กระตุ้นให้เซลล์สะสมพลังงานในรูปของไขมันและโปรตีน ลดการสลายไขมันและโปรตีนเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน ข้อบ่งใช้ Type หนึ่ง Diabetes Mellitus Type สอง Diabetes Mellitus เซลิน กลไกการออกฤทธิ์ หนึ่ง กระตุ้นการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ อินซูลินจับกับตัวรับ insulin receptor บนผิวเซลล์ทำให้เกิดสัญญาณภายในเซลล์ ส่งผลให้โปรตีน GLUT สี่เคลื่อนที่ไปยังเยื่อหุ้มเซลล์และเปิดช่องทางให้นำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ กลูโคสที่เข้าสู่เซลล์จะถูกใช้เป็นพลังงานหรือเก็บสะสมเป็นไกลโคเจน ไกลโคเจน ในตับ และกล้ามเนื้อ สอง ลดการสร้างกลูโคสจากตับ gluconeogenesis ตับสามารถสร้างกลูโคสขึ้นมาใหม่จากการย่อยสลายโปรตีนหรือไขมันได้ อินซูลินยับยั้งกระบวนการนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง สาม ส่งเสริมการสะสมไขมันและโปรตีน กระตุ้นให้เซลล์สะสมพลังงานในรูปของไขมันและโปรตีน ลดการสลายไขมันและโปรตีนเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน ข้อบ่งใช้ Type หนึ่ง Diabetes
โพแทสเซียมคลอไรด์ เค ซี เอล กลไกการออกฤทธิ์ โพแทสเซียมเป็นอิเล็กโทรไลต์สำคัญที่จำเป็นสำหรับเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อ ใช้ในการรักษาภาวะโพแทสเซียมต่ำ ไฮโพคาลีเมีย มีบทบาทในการสมดุลของแหล่งอิเล็กโทรไลต์ภายในเซลล์และเป็นตัวเหนี่ยว นำประสาทการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อย่อยอาหารการทำงานของไตและภาวะปกติของร่างกาย ข้อบ่งใช้ ภาวะไฮโพคาลีเมียที่ไม่สามารถให้เคทดแทนโดยการกินได้หรือในกรณี
ที่ระดับโพแทสเซียมในเลือดต่ำอย่างรุนแรงต่ำกว่า สองจุดห้า เอ็ม อี คิว แอล และมีความเสี่ยงจากการเต้นของหัวใจอย่างผิดปกติ Cardiac arrhythmia อาการข้างเคียง อาจเพิ่มความเสี่ยงให้เกิด Hyperkalemia Arrhythmia Cardiac arrest Hypertension คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ท้องอืด โพแทสเซียมคลอไรด์ เค ซี แอล กลไกการออกฤทธิ์ โพแทสเซียมเป็นอิเล็กโทรไลต์สำคัญที่จำเป็นสำหรับเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อ ใช้ในการรักษาภาวะโพแทสเซียมต่ำ ไฮโพคาลีเมีย มีบทบาทในการสมดุลของแหล่งอิเล็กโทรไลต์ภายในเซลล์และเป็นตัวเหนี่ยว นำประสาทการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อย่อยอาหารการทำงานของไตและภาวะปกติของร่างกาย ข้อบ่งใช้ ภาวะไฮโพคาลีเมียที่ไม่สามารถให้เคทดแทนโดยการกินได้หรือในกรณี ที่ระดับโพแทสเซียมในเลือดต่ำอย่างรุนแรงต่ำกว่า สองจุดห้า เอ็ม อี คิว แอล ห้าสิบ แมกนีเซียมซัลเฟต กลไกการออกฤทธิ์ ลดการหดตัวของกล้ามเนื้อโดยโดยยับยั้งการปล่อยอะซีทิลโคลีนซึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณประจุในกล้ามเนื้ออีกทั้งยังยับยั้งไม่ให้แคลเซียมไอออนผ่านจึงทำให้กล้ามเนื้อเรียบคลายตัว ข้อบ่งใช้ ไฮโปแมกนีซีเมีย ป้องกันและรักษาภาวะชักจากครรภ์เป็นพิษ Pre-E C L A M P S I A Torsades de Pointes อาการข้างเคียง ปวดศีรษะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง คลื่นไส้อาเจียน เกณฑ์การรายงานแพทย์ อี เค จี Arrhythmia บี พี เก้าสิบ หกสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี ซีรัมแมกนีเซียม สองจุดห้า เอ็ม จี ดี แอล เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไบคาร์บอเนต เอ็น เอช ซี สาม กลไกการออกฤทธิ์ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โซเดียมไบคาร์บอเนตเอ็นเอชซีสาม
โซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารด่างที่ช่วยปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายกลไกนี้ช่วยลดระดับโพแทสเซียมในเลือด
กลไกการออกฤทธิ์
โซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารด่างที่ช่วยปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายกลไกนี้ช่วยลดระดับโพแทสเซียมในเลือดจากภาวะช็อกภาวะกรดจากเบาหวาน
ข้อบ่งใช้ หนึ่งภาวะเลือดเป็นกรดเช่นภาวะกรดจากไตวายเรื้อรังภาวะกรด ข้อบ่งใช้
หนึ่งภาวะเลือดเป็นกรดเช่นภาวะกรดจากไตวายเรื้อรังภาวะกรดจากภาวะช็อกภาวะกรดจากเบาหวาน
สองภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงใช้ร่วมกับการรักษาอื่นเพื่อลดระดับ สามพิษจากยาหรือสารพิษบางชนิดเช่นยาที่ทำให้เกิดภาวะกรด
สองภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงใช้ร่วมกับการรักษาอื่นเพื่อลดระดับ
สี่ภาวะเลือดเป็นกรดจากการใช้สารทดแทนของเหลวมากเกินไป
สามพิษจากยาหรือสารพิษบางชนิดเช่นยาที่ทำให้เกิดภาวะกรด
อาการข้างเคียง สี่ภาวะเลือดเป็นกรดจากการใช้สารทดแทนของเหลวมากเกินไป
หนึ่งภาวะด่างในเลือดมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียสับสนหรือกล้ามเนื้อกระตุก
อาการข้างเคียง สอง ภาวะโพแทสเซียมต่ำอาจนำไปสู่หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้ออ่อน
หนึ่งภาวะด่างในเลือดมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียสับสนหรือกล้ามเนื้อกระตุก สาม ภาวะโซเดียมสูงอาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำหรือความดันโลหิตสูง
สองภาวะโพแทสเซียมต่ำอาจนำไปสู่หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้ออ่อน
สี่ ภาวะน้ำเกินเสี่ยงต่อภาวะบวมน้ำในปอดหรือภาวะหัวใจล้มเหลว
สามภาวะโซเดียมสูงอาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำหรือความดันโลหิตสูง
ห้า ภาวะหายใจช้าลงเกิดจากร่างกายพยายามรักษาสมดุลกรดด่าง
สี่ภาวะน้ำเกินเสี่ยงต่อภาวะบวมน้ำในปอดหรือภาวะหัวใจล้มเหลว
เกณฑ์การรายงานแพทย์
ห้า ภาวะหายใจช้าลงเกิดจากร่างกายพยายามรักษาสมดุลกรดด่าง
อี เคจี arrhythmia บีพีเก้าสิบ หกสิบเอ็ม เอ็ม เอช จี เกณฑ์การรายงานแพทย์
ซีรัมแมกนีเซียม สองจุดห้าเอ็ม
อี เคจี arrhythmia
จี ดี เอล เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โซเดียมไบคาร์บอเนตเอ็น
บีพีเก้าสิบหกสิบเอ็มเอ็มเอชจี
เอช ซี สาม
ซีรัมแมกนีเซียม สองจุดห้าเอ็มจี
กลไกการออกฤทธิ์
ดี เอล
โซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารด่างที่ช่วยปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายกลไกนี้ช่วยลดระดับโพแทสเซียมในเลือด ข้อบ่งใช้ หนึ่ง ภาวะเลือดเป็นกรดเช่นภาวะกรดจากไตวายเรื้อรังภาวะกรดจากภาวะช็อกภาวะกรดจากเบาหวาน สอง ภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง